มาดูการชิงเก้าอี้ประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติกันบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับนายกิตติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยถูกตีตกไปเพราะว่าคุณสมบัติไม่ผ่านใช่ไหมล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงการคลังยอมรับว่ามีการส่งนายสมชัย สัจจพงษ์เนี่ยลงชิงเก้าอี้นี้โดยนายพิชัยชุนหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับว่ากระทรวงการคลังเสนอชื่อนายสมชัย สัจจพงษ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าบอร์ดแบงก์ชาตินะครับทีนี้ข้อต่อต่อข้อถามว่าคุณสมบัติของรายชื่อนี้จะไม่มีปัญหาใช่หรือเปล่านายพิชัยก็บอกว่าคนไหนเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าคนที่ส่งไปเนี่ยก็เป็นคนเก่งทั้งนั้นส่วนรายชื่อแคนดิเดตคนดังกล่าวจะตรงสเปคแบงก์ชาติด้วยหรือไม่นายพิชัยก็บอกว่าขอให้ดูประโยชน์ส่วนรวมดีกว่าไปฟังเสียงกันครับ
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว เราก็ทราบไม่ทราบไม่ใช่เหรอทราบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทราบแล้วไม่ใช่เหรอ
อดีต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 ปลัดอดีตปลัดปะครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตามนั้นเลยนะครับผม
คนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมครับท่านรองน่าจะฉลุยสบายได้รวดเร็วใช่ไหมครับ
จริงๆคนไหนก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ นะ นะ ก็คนที่ส่งไปก็คือคนเก่งทั้งนั้นแหละนะครับ
แล้วคนนี้น่าจะสอ่าตรงสเปคแบงค์ชาติด้วยใช่ไหมฮะ
ว่าเอาเอาดูประโยชน์รวมดีกว่าเนาะโอเค
มีรายงานข่าวนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ส่งนายสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลงชิงเก้าอี้ประธานบอร์ดแบงก์ชาติเช่นกันซึ่งคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งนี้เนี่ยได้เรียกประชุมเคาะรายชื่อในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูภายในสิ้นกุมภาพันธ์นี้น่าจะได้เห็นรายชื่อกัน
ค่ะ